สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นเกม ซุนหอคงหรือเซียนนะครับเซียนซุนหอคงนะครับผม นะครับกับกดครั้งละ5บาทกับทุนที่มีอยู่ 4,940 บาทนะครับผมไปนะครับ เข้าวินนะครับผมเข้าวินนะครับเมื่อกี้10ครั้งนะครับ เมื่อกี้ครับ free spin 10ครั้งนะครับตอนนี้ได้มา200กว่าบาทนะครับเหลือ6ครั้งแล้ว นะครับ ไปครับดูกันต่อแล้วครับตอนนี้ได้มาอีก เรื่อยๆครับเรื่อยๆได้เรื่อยๆครับ เพิ่มมาอีก10ครับโอ้โหจัดไปครับพี่ซุนครับพี่ซุนนะครับ พี่ซุนแล้วเพิ่มมาอีก10ครั้งครับตอนนี้เป็น12ครั้งแล้วครับ จัดไปครับจัดเต็มครับ เพิ่มมาอีก267ครั้ง267บาทไม่267ครั้งนะครับ ครับโอ้ยขอโทษด้วยครับถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ นะครับเหลือ7ครั้งแล้วครับเหลือ7ครั้งแล้วครับ <coughs> นะครับ มาตอนนี้ยัง320 340 350 367แล้วครับ เห็นไหมครับพี่ซุนมาเพิ่มไม่นะครับไอ้ลังก้าเลยนะครับไอ้ยาลังก้าเลยครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ได้มา437บาทครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้พี่ซุนอีกทีนะครับ ไม่ได้พี่ซุนนะครับผมกดครั้งละ5บาทนะครับผมกดครั้งละ5บาทนะครับผม นะครับมีลูกแก้วเรียกครับมีเป็น10ลูกแก้วเลยครับ สุ่มเป็นเงินหมดเลยนะครับลูกแก้วนี้สุ่มเป็นเงินหมดเลยนะครับได้มา370กับบวก10บวก25แล้วก็บวก50นะครับแล้วก็ อีก100นะครับผม สุ่มไปเรื่อยๆนะ เปิดสุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับผม อีก250เป็นเงินหมดครับทุกครั้งที่ทุกอันที่กดผมเป็นเงินหมดเลยนะครับ10อันครับเปิดครบ10อันนะครับลุ้นไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับไม่ได้แล้วตอนนี้ได้มา 1,307 บาทครับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ